บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ คลิปนี้ค่ะหมูจะมาชวนพี่ๆทำคุกกี้ไมโลกันค่ะ รับรองอร่อยเข้มข้นแน่นอน
สวัสดีครับผมกู๋เล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
แนะนำส่วนผสมกันนิดนึงก่อนนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ ก็จะเป็น ในส่วนของแป้งนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นแป้งขนมปังนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเนยสดชนิดเค็มนะคะ วันนี้เราเป็นคุกกี้ไมโลค่ะ ก็ต้องมีผงไมโลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำอุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมตัวผงไมโลก่อนใช้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ 1 ฟองนะคะ อันนี้เป็นส่วนผสมของเราค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะ เดี๋ยวหมูจะขอละลายตัว ผงไมโลของเราก่อนนะคะ เป็นน้ำอุ่นนิดนึงเนาะ จะได้ละลายเข้ากันได้ง่ายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตีเนยก่อนนะคะ เนยสดนะคะ เอามาพักไว้ให้เขาอ่อนตัวนิดนึงก็ดีนะคะ จะได้ตีได้ขึ้นฟูง่ายๆเนาะ ก็จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งค่ะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเขาไปตีให้เขาขึ้นฟูก่อนค่ะ ตีความเร็วต่ำก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไอซิ่งเขาจะฟุ้งหมดเนาะ ถ้าเกิดว่าเนยเราอะค่ะ เขาค่อนข้างอ่อนตัวอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ไอซิ่งกับตัวน้ำตาลทรายตีพร้อมกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าเนยพี่ยังแบบ แข็งๆอยู่นะคะ ก็อาจจะตีเนยให้ขึ้นฟูก่อนก็ได้นะคะ นี่เร่งความเร็วนิดนึงค่ะ อันนี้เนยก็คือเริ่มอ่อนไม่ใช่อ่อนตัว เริ่มขึ้นฟูแล้วนะคะ สังเกตดูจากสีที่เขาอ่อนลงนะคะ เดี๋ยวหมูก็จะปาดอ่างสักรอบนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะ ตามด้วย ไข่ไก่เลยนะคะ แล้วก็ตีต่อให้เข้ากันค่ะ พอไข่เริ่มเข้ากันเนาะผมขอปาดอ่างอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ต้องคอยปาดให้เขาคอยเข้ากันด้วยนะคะพี่ ตีสักครู่หนึ่งจ้ะ โอเคค่ะ คราวนี้พอเขาเข้ากันแล้วนะคะ หมูก็จะตามด้วย ตัว ไมโลค่ะ ไมโลที่เราผสม น้ำร้อน เอาไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ตีให้เข้ากันก่อน เหมือนเดิมนะคะ คอยปาดอ่างเหมือนเดิม โอเคค่ะ สังเกตได้นะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยส่วนผสมในอ่างเราก็คือไมโลเนี่ยรวมเป็นเนื้อเดียวกันเนียนๆแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะใส่แป้งลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เปิดความเร็วต่ำก่อนเนาะ ไม่เดี๋ยวแป้งฟุ้งหมดนะจ๊ะโอเคค่ะ ปัดอ่างเหมือนเดิม ส่วนผสมเราเริ่มเนียนแล้วนะ เริ่มมีกลิ่นหอมๆของ ตัวไมโลแล้วล่ะค่ะ ทีนี้ค่ะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่ตอนที่ บอกส่วนผสมไปลืมไปตัวหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ ก่อนที่จะใช้นะคะ พี่ๆก็คือเอาไปอบก่อนนะคะ อบที่ไฟประมาณ 150 องศานะคะ ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ แล้วก็นำมาใช้ได้เลยนะคะ นี่หมูอบมาแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ ตีแค่เขาพอเข้ากันพอ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุกกี้ไมโลของเรา ตอนนี้คุกกี้ของเราก็ตีเสร็จแล้วนะคะ ด้านเป็นแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวหมูจะใช้สกู๊ปตักไอติมนะคะ ตักเนาะ แล้วก็ วางรออบนะคะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ พอเราหยอดไม่ใช่หยอดค่ะ พอเราตักคุกกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นรูบุ๋มๆตรงกลางไว้นะคะ ก็คือใช้ช้อนตวงเนี่ยค่ะนะคะ ใช้ด้านหลังเขาเนาะ กดลงไปนะคะ แบบนี้เลย ทำร่องไว้ให้เขาอยู่นิดนึงค่ะ อาจจะแต่งตัว ตรงขอบเขานิดนึงนะคะ ให้เขาสวยๆเลยค่ะ เอาแตะน้ำนิดนึงอะค่ะ เอาช้อนตวงแตะน้ำนิดนึง หรือว่านิ้วแตะน้ำนิดนึงก็ได้นะคะ ทำร่องเอาไว้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้หมูก็วอร์มเตาอบเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะอบกันที่อุณหภูมิประมาณ 150 องศานะคะ ระยะเวลานี้ประมาณ 20-25 นาทีนะคะ หรือพี่ๆให้ดูขนมตัวเองเป็นหลักเนาะ เตาบ้านใครบ้านคนนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่สุกแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ขนมของหมูก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้มาเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีหลุมอยู่ตรงกลางนิดนึงนะคะ ก็คือพอเราเอาออกจากเตาอบแล้วนะคะ เราก็จะเอามาวางพักนะคะ บนตะแกรงนิดนึงเนาะ เพื่อให้เขาคลายความร้อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็ถึง เวลาในการตกแต่งคุกกี้ของเราแล้วค่ะ หมูจะใช้เป็นนูเทลล่านะคะ เดี๋ยวเราจะบีบนูเทลล่าเราค่ะ ใส่ในหลุมๆตัวคุกกี้ของเราก่อนนะคะ วิธีง่ายๆของหมูค่ะ ก็คือไปใส่ถุงบีบนะคะ หรือพี่ๆไม่มีถุงบีบแบบนี้นะคะ สามารถใส่เป็นถุงแกงธรรมดาก็ได้ค่ะ เพราะว่าจะได้บีบได้สะดวกนะคะ หรือง่ายๆที่สุดเลยก็คือใช้ช้อนค่อยๆตักเอาก็ได้นะคะ แต่หมูว่าเอาตัว ใส่ถุงบีบเนี่ยจะใช้งานได้ง่ายกว่านะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะตกแต่งด้านหน้านะคะด้วย ตัวช็อกโกแลตไมโลบาร์นะคะ เพราะว่าวันนี้เราเป็น คุกกี้ไมโลเนาะ นี่เลย น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สมบูรณ์แบบเลยสำหรับคุกกี้ไมโลของเรานะคะ ตัว คุกกี้ก็มีส่วนผสมของไมโลค่ะ แล้วก็เพิ่มความอร่อยด้วยไมโลบาร์อีกต่างหากนะคะ รับรองเลยค่ะ เมนูนี้ต้องถูกใจเด็กๆ หรือว่าสายช็อกโกแลตแน่นอนเลยค่ะ
ถ้ามีคำถามฝากไว้คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผม ถ้า ชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพราะผมจะมีคลิปดีๆอย่างนี้มาแบ่งปันเสมอนะครับ ไว้พบกันในคลิปครั้งต่อๆไปครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ